คุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงสรรหามาเล่านะครับ วันนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกกันไปว่าเราจะมาทำความรู้จักกับนครป่าหินอำเภอเนินมะปรางครับกับของดีเนินมะปราง จะมีงานเกิดขึ้นนะครับในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับและของดีอำเภอเนินมะปรางจะมีอะไรกันบ้าง ผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเรานะครับ เราอยู่กับพี่สาวท่านหนึ่งนั่นก็คือพี่จุนะครับคุณจุราพรชุนหกิจครับหัวหน้ากลุ่มบริหารงานปกครองอำเภอเนินมะปรางตอนนี้อยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมโอ้โหคนเนินมะปรางนี่เขาคัดหน้าตานะ
ใช
ค่ะ
ต้องสวยด้วยถึงจะไปอยู่ที่นั่นได้นะครับเอาพูดถึงเรื่องของของดีเนินมะปรางหรือว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ทำความรู้จักกับอำเภอเนินมะปรางสักนิดนึงได้ไหมครับว่าแบบอำเภอเนินมะปรางเป็นแบบอำเภอยังไงอยู่กันยังไงวิถีชีวิตยังไงเชิญเลยครับพี่จุ
่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ชาวเนินมะปรางนะคะของเรานะคะก็จะมีหลากหลายของ ประชาชนที่มาอาศัยอยู่ในพื้นที่ของเรานะคะก็ในส่วนของเราเนี่ยถือว่าต้นทุนของอำเภอเนินมะปรางของเรานะคะมีต้นทุนของทรัพยากรธรรมชาตินะคะซึ่ง
ครับผม อืม
ตามที่ท่านพิธีกรบอกว่าเป็นภูเขาหินที่สวยงามนะคะ
อืม
อืม
ครับ
และก็ของดีของเราที่ว่าวันนี้เรานำมาเสนอก็คือเรื่องของผลไม้ค่ะ
อืม
เราถึงมีเขาเรียกว่าเทศกาลผลไม้นานาพันธุ์มหัศจรรย์ของดีเนินมะปราง
ครับผมอืม ครับผม
นะคะ ซึ่งในส่วนนี้ที่วันนี้เราจะมาแนะนำก็คือมีมะม่วงนะคะซึ่งมะม่วงของเราเนี่ยถือว่า
อืม
เขาเรียกว่าสร้าง รายได้ให้กับประชาชนของคนเนินมะปรางเป็นอย่างมากนะคะ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งที่ขึ้นชื่อเลยคือมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีมะยงชิดนะคะ
โอ้สองอย่างนี้
นะคะแล้วก็อีที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเขาเรียกว่ากำลังบูมแล้วคือทุเรียนหลงรักไทยค่ะ
นี
อื
ซึ่ง่นะคะ
ม
ที่อื่นปลูกได้เราปลูกได้นะคะถือว่าหนึ่งภูมิประเทศเราเนี่ยเอื้ออำนวยในการที่จะปลูกผลไม้ได้หลากหลายค่ะ
ครับ ครับ คือต้องบอกอย่างนี้ว่าผลผลิตจะออกมารสชาติดีไม่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับดินเลยคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ดินภูมิอากาศภูมิประเทศต่างๆนะครับที่ส่งผลทำให้ผลไม้ของอำเภอเนินมะปรางเนี่ยดูสิฮะไม่ว่าจะเป็นนี่เลยมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเราเห็นเลยว่า
ค่ะ
ลูกสวยลูกงามเพราะว่านี่ถือว่าเป็นสินค้าส่งออกด้วยใช่ไหมพี่จูแล้วก็มีมะยงชิดนะครับนอกเหนือจากตรงนี้เราก็ยังมีทุเรียนแต่ยังไม่ถึงหน้าทุเรียนถ้าทุเรียนเดี๋ยวเชิญพี่จูมาอีกรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะ ได้เลย
ใช่ค่ะแล้วงานที่จัดขึ้นนะคะมีส่วนช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ยังไงบ้างคะ
นะครับอ่ะ อืม
นะคะก็คือในเรื่องที่เราจัดงานนี้นะคะก็คือเพื่อให้เกษตรกรนะคะหนึ่งได้นำผลผลิตนะคะได้มีการมาวางจำหน่ายนะคะแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของ
ค่ะ อืม
OTOP ด้วยนะคะซึ่งในของน้ำมะปรางเนี่ยเรามีกลุ่มทอผ้านะคะแล้วก็มีการจัดละเล่นและนำวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยมาแสดงให้กับ
อื
ผู้คนที่ประชาชนได้เข้ามาเที่ยวชมเนี่ยได้เห็นความหลากหลายของเรานะคะ
ม ครับ คือมีกิจกรรม
มี
ใช
มากมาย
มากมาย
แน่
่
ค่ะ
นอนว่าคนในพื้นที่จะได้ประโยชน์จากการที่นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามา
ใช่ค่ะ
นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาหนึ่งเลย ซื้อหาของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านสองเลยคนในพื้นที่กระตุ้นเศรษฐกิจแน่นอนนะครับไม่ว่าเขาจะขายอะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะเห็นเลยว่าถ้าเราไปเนี่ยจะมีที่พักโรงแรมเพียงพอไหมอะพี่จูสำหรับแบบว่าที่พักรองรับนักท่องเที่ยวต่างๆโฮมสเตย์ต่างๆ ตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะในส่วนของอำเภอเนินมะปรางนะคะก็คือตอนนี้เรามีโฮมสเตย์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเรามีจุดแลนด์มาร์คอยู่ที่อำเภออยู่ที่ตำบลบ้านมุงแล้วก็ที่รักไทยนะคะในส่วนนี้นะคะของบ้านมุงเนี่ยนักท่องเที่ยวในช่วงตั้งแต่ตุลาจนถึงกุมภามานี้นะคะ
อืม ครับ
ที่พักนะคะเราเต็ม
แน่นเลยเนาะอืม
แน่นเลยค่ะเพราะอะไรคะทุกคนจะมาดูก็คืออีเจียนะคะก็คือค้างคาว
อ๋
อ
นะคะซึ่งขื
อ
ม
องเรานี่มีหลายล้านตัวเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งจะออกทุกวันไปหากินพวกผลไม้นะคะและในส่วนของตำบลรักไทยเนี่ยเขาเรียกว่ามีเขาเรียกจุดแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งคือต้นไม้รูปหัวใจ
ครับ ครับ อื
อ่
นะคะแล้วก็ไป
ม
า
เที่ยวสวนนะคะข้างบนส่วนมากจะเป็นสวนทุเรียนนะคะพื้นราบจะเป็นสวนของมะม่วงและมะยงชิด
ครับ อื ม
นะคะซึ่งในส่วนนี้เรามีที่พักรองรับได้นะคะแล้วก็เรื่องของร้านอาหารเรามีเพียงพอ
ครับ ครับผม
อืม
อ่ะสินค้าด้านหน้ากันบ้างดีกว่าผมอยากให้พี่จูเนี่ยแนะนำกันบ้างสักนิดนึงเพราะว่านอกเหนือจากผลไม้ที่พี่จูบอกไปแล้วคุณผู้ชมครับมะยงชิดคือลูกใหญ่มากอย่างกับไข่ไก่เลยคุณผู้ชมดูสิ
ค่ะ อ่าน่าทานมาก
เนี่ยลูกใหญ่อย่างนี้เลยนะครับ
และผิวเกลี้ยงด้วย
มีอะไรอีกบ้างพี่จูนอกเหนือจากมะยงชิดนอกเหนือจากมะม่วงเรามีสินค้าแปรรูปอะไรบ้างครับ
ของเราแปรรูปนะคะคือหลังจากที่มะม่วงเราส่งออกแล้วนะคะก็ยังมีมะม่วงที่ว่ายังคุณภาพเราไม่ผ่านนะคะ
อ่า
เรามาทำเป็นเขาเรียกมะม่วงแผ่นนะคะหรือชาวบ้านเรียกส้มลิ้ม
อืม
ส้มลิ้มคุณผู้ชมแต่
อ่า
ค่ะ
จะบอกว่ามันเนียนมากและดูดีมากอย่างนี้เรามีการเข้าไปควบคุมคุณภาพยังไงบ้างพี่จุ
ค่ะของเรามีมาตรฐานนะคะของกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้เรื่องคุณภาพนะคะเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ในเรื่องของรสชาติไม่ต้องพูดถึงนะคะกลมกล่อมเลยล่ะค่ะ
อืม พี่จูอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตซื้อเลยแล้วกันนะฮะขอชิมไม่ได้เลยคือต้องชิม
อืม อ่า
ยังไงก็ต้องชิมเพราะว่ามันสวยอย่างนี้มันเนียนขนาดนี้จริงๆนะฮะ
สวย ค่ะ แล้ว
ค่ะมีตัวต่อไปไหมคะที่จะแนะนำ
ค่ะ มีตัวต่อไปคือน้ำผลไม้นะคะอันนี้น้ำผลไม้นะคะ
อ่า
น้ำผลไม้มะม่วงนะคะซึ่งตรงนี้นะคะเขาเรียกว่ารสเข้มข้นเรามาผสมกับโซดานะคะแล้วก็กินในนี้นะคะเขาเรียกชื่นใจนะคะที่
อืม อากาศร้อนๆก็สามารถผสมชงกินได้แสดงว่าในขวดนี้ก็คือที่พี่จูบอกว่าเป็นน้ำผลไม้เข้มข้นแสดงว่าเป็น
ใช่
อื
หัวเชื้อใช่ไหมคะ
เป็นหัวเชื้อเลยค่ะเอามา
ม
อ๋อ
ผสมกับทางโซดา
ผสมโซดาก็ได้อะไร
อื
ใช่ค่ะ
ก็ได้เหมือนคล้ายๆเป็นไซรัปแต่
ม
ใช่ค่ะเป็น
อร่อยกว่าแน่นอน
อืม
ไซรัปค่ะ
อ่ะแล้วเห็นมีอันนี้ด้วยอันนี้คือซาลาเปา
อืม
อันนี้ซาลาเปาไส้มะม่วงนะคะแล้วก็ผลก็คือเนื้อก็ทำผลิตเนี่ยนะคะมาจ
ใช่ไหมคะ อ่า
อืม
าก มะม่วงเลยนะคะและไส้นะคะก็มาจากมะม่วงด้วยค่ะนะคะ
อื ม
ในส่วนของที่เรานำมาโชว์และอย่างหนึ่งนะคะของเราที่จะมีก็คือเรื่องผ้า
ด้าน
ค่ะ
นะคะ
หน้าเลยคุณผู้ชมฮะตรงนี้เลย
ค่ะ ผ้าของเรานะคะมีกลุ่มทอผ้านะคะของผาลังหมีและก็กลุ่มทอผ้าของหนองยะป้องนะคะซึ่งเราจะใช้ในการเดินแบบของในการจัดงานทั้งหมด10วันนะคะมีในเรื่องของเดินแบบมีทั้งกระเป๋าสวยงาม
เนี่ยสวยงามจริง
ค่ะนี่ตัวนี้ก็คือเขาเรียกว่าการทอผ้าจาก คนรุ่นสู่รุ่นนะคะซึ่งตอนนี้เรามีการถ่ายทอดให้กับเด็กรุ่นใหม่นะคะว่าศิลปวัฒนธรรมที่เรามีอยู่เนี่ยเราต้องคงไว้นะคะ
ครับ นี่อันนี้เป็นลายพระราชทานด้วยคุณผู้ชมครับเป็นลาย
และ ใช่ ใช่
S ลายขอนะครับพระราชทาน่เป็นผ้าไทย
ใช
อันนี้ลายช่อ
ที่สวยงามมาก
อ่
มะปรางค่ะ
ๆอืม
าอันนี้คือเป็น
ลายประจำอำเภอหรือเปล่า
ใช
ลายประจำ
เอ่ย
่เขา
อำเภอค่ะ
นี่เลยสวยงาม
บอกว่าเป็นลายช่อมะปรางซึ่งน่ารักมากค่ะเป็นรูปช่อมะปรางจริงๆค่ะ
คุณถือก็ดูสวยอะคุณดูสิคุณวรินทร์ต้องมีสักใบแล้วหรือเปล่าใช่สวยทั้งคู่
กระเป๋าสวยคนก็สวย <laughs> ค่ะ
นอกเหนือจากตรงนี้กิจกรรมภายในงานผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะแบบรู้แล้วว่าเมื่อกี้สักครู่เดินแบบ
ค่ะ
ค่ะ
เดินแบบมันต้องมีอยู่แล้วนะครับคุณก็ไปดูได้เลยว่าความสวยงามของผ้าทอผ้าไทยที่เอามาสวมใส่ได้ในทุกวัยและทุกวันเนี่ยจะสามารถทำได้ยังไงบ้างแล้วมีกิจกรรมอะไรอีกบ้างครับ
อืม
ค่ะส่วนกิจกรรมนะคะเรามีเรื่องของการถ่ายภาพนะคะภาพแหล่งท่องเที่ยวของเราสวยงามนะคะแล้วก็มีการประกวดร้องเพลงผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะคะมีรำวงย้อนยุคกลางคืนนะคะ
อือฮึ อืม ครับ
แล้วเรามีกิจกรรมให้กับเยาวชนเราคือมีการประกวดของ To be number one คือ cover dance นะคะมีนิทรรศการให้เด็กมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ
อ๋อ
ตำนานของเนินมะปรางมีการประกวดวาดภาพนะคะเกี่ยวกับเรื่องอัตลักษณ์ของเรานะคะแล้วก็มีการเขาเรียกว่าอะไรนะคะประกวดธิดาสาวงามของคนเนินมะปรางของ
อืม
อ่
เราด้วย
สาวงามเนินมะปรางนี้ต้องยังไง
า
ค่ะ
ผมขอเจาะเข้าไปนิดนึงว่าเขาจะต้องมีภูมิลำเนาทำงานหรืออะไรยังไงบ้างไหมครับ
ค่ะ
คือเราขอว่าให้หนึ่งบิดามารดาปู่ย่าตายายเนี่ยเป็นคนเนินมะปรางถึงแม้เขาจะไปศึกษา
อืม
อืม
หรือทำงานที่อื่นสามารถที่จะมาประกวดได้หรือแม้แต่ว่าน้องๆที่มาทำงานอยู่ในพื้นที่นะคะเราก็สามารถประกวดได้นะคะก็คือตั้งแต่อายุตั้งแต่18ปี
อืม
นะก็ไม่เกิน25ปีนะคะ
อืม อันนี้ต้องอำลาตำแหน่งป่ะฮะพี่จูนี่น่าจะเป็นสาวงามที่เคยได้รับตำแหน่งมาแล้ว
เมื่อก่อนเคยสวยนะคะแต่ตอนนี้คุณเป็นคุณย่า
สวยตอนนี้
สวยเหมือน
แล้วค่ะ
ก็ยังสวยอยู่ผมบอก
เดิมค่ะสวยเหมือน
ค่ะ
เลยพี่จู
เดิม ใช่
แล้ว
อืม
ค่ะ
ก็อีกกิจกรรมกลางวันนะคะเราจะไม่ให้อ่ะพื้นที่ว่างก็คือ
ครับ
เรามีการเขาเรียกการละเล่น
การละเล่นพื้นบ้านอ่
พื้นถิ่น ใช่ค่ะอย่าง
อืม
า
เช่นมีการจับปลาไหลนะคะลง
ครับ
อืม
รูแล้วก็ใครได้เราเอาปลาไหลไปเลยมีการจับแข่งเขาเรียกว่าหมูขี้พระนะคะแล้ว
อืม ครับ
อืม
ก็จะมีช่วงวัยนะคะ
ครับ
มีการประกวดมะม่วงผลผลิตนะคะที่ว่าของใคร
อ๋อเอามาดูว่าใครสวยกว่ากันรสชาติ
รสชาตินะคะหนึ่งแล้วก็มะม่วงผลใหญ่
อืม อื
แล้วก็มีการประกวดข้าวเหนียวมูนมะม่วงนะคะ
ครับ
แล้วก็มีการส้มตำลีลานี่รสเด็ดเลยค่ะส้มตำมะม่วง่นะคะ
นี
อันนี้เราไม่ใช่ประกวดแค่รสชาติอย่างเดียวนะคะ เราประกวดกองเชียร์ด้วยนะคะว่า
ครับ
ทีมไหนลีลาเด็ดอะไรต่างๆนี้นะคะ มีการประกวด
รับรางวัลไปเลย
ใช่ แล้วก็ช่วงเสาร์ที่จะถึงนี้นะคะ ก็จะมีเขาเรียกว่าศิลปะมวยไทย
ครับ
และไฮไลท์ของเราก็คือวันเปิดนะคะ เราก็จะได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ
ครับ
ท่านทวีเสริมภักดีกุลเนี่ยท่านเป็นประธานเปิดให้เราในวันเสาร์ที่ 8 นี้นะคะ
วันเสาร์ที่8นะครับคุณผู้ชมเราไปเจอกันได้ที่บริเวณไหนครับ
ใช่ ค่ะ เขาเรียกว่าศูนย์ราชการหรือที่ว่าการอำเภอนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยเราจะมีขบวนแห่ของแต่ละตำบลเอาของดีแต่ละตำบลนะคะเอามาโชว์กันว่าตำบลนี้มีไฮไลท์อะไร
ครับ
แล้วก็มีรูปขบวนออกมานะคะ
สวยงามแน่นอน
ใช่ค่ะแล้วเราเขาเรียกว่ามีการจัดงานยิ่งใหญ่อย่างเงี้ยมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับ
และปีนี้เราจะจัดให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะ
ครับ ครับพี่จูฟังหน่อยครับเชิญชวนให้ทุกคนไปเที่ยวกัน
ค่ะ
ค่ะก็เชิญชวนให้ผู้ชมทุกท่านนะคะได้มาเที่ยวชมอำเภอเนินมะปรางนะคะ
ครับ
เรียกหรือว่าเขาเรียกภูผาหินหรือว่ากุ้ยหลินเมืองไทยนะคะมาดูเขาเรียกอัตลักษณ์ของประเทศไทยเราวัฒนธรรมของเราแล้วมาเที่ยวชมซื้อผลผลิตของเราด้วยนะคะ
ครับ ครับผม
ในส่วนนี้ค่ะ
ขอบคุณพี่จูมากๆเลยนะครับวันนี้ที่มาร่วมพูดคุยกันนะครับต้องบอกว่านี่คือของดีของอำเภอเนินมะปรางครับคุณผู้ชมไปเที่ยวกันแล้วผมอยากให้ทุกคนพักสักหนึ่งคืนเนาะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อา
ไปอยู่ที่นั่นแล้วคุณจะได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่มีครบทุกมิติอย่างแน่นอนครับ
ใช่ค่ะพร้อมกับของกินอร่อยๆรวมไปถึงผ้าทอสวยๆด้วยค่ะ
ค่ะ
ซื้อหาติดไม้ติดมือกลับบ้านนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วสำหรับรายการห้องนั่งเล่านะครับวันพรุ่งนี้เราจะพาทุกคนไปติดตามอะไรอย่าลืมพบกันนะครับวันนี้เราทั้งหมดพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มาเด้อมาเด้อมาอำเภอเมืองเนินแล้วสิเพิ่นในหัวใจ เบิ่งทำใหญ่ เบิ่งป่าไม้เบิ่งสัตว์ป่าผู้พามากมายในเมืองเนินเมืองคนงามงามดอกไม้งามน้ำใจ งามเมืองเนิน เมืองมะม่วง หอมหวานท่านได้ทานสิติดใจ รสชาติลำไย มาปรางคนต่างลือระบือกาย โอ้เมืองเนิน